ก็วันนี้ฤาษีก็พามาชิมผลไม้ที่แปลกมากนะครับ ห้าหกปีกว่าจะได้กินผลนะครับ ผลไม้ชนิดนี้ดูดีๆก็เหมือนต้นไผ่ที่เรากินหน่อนั่นแหละนะครับ แต่ชื่อของเขาก็คล้ายๆกันนะครับ ชื่อของเขาชื่อว่าไผ่กอง ไผ่กองนี้ก็หากินยากมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นผู้ที่ฝึกวิชาแก่งกล้าที่เข้าอยู่ในป่าลึกมากๆคงหากินได้ยากนะครับ เพราะมันอยู่ ใจกลางมหาสมุทรนะครับ ที่เป็นเกาะงูมีแต่งูล้วนๆ แต่ว่าฤาษีพลังแก่งกล้าเลยเอาผลไม้ชนิดนี้มากินได้นะครับ แต่ตอนนี้ฤาษีก็ขอชิมก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ